15 แนวคิดสำคัญของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ เจ้าของหนังสือ Rich Dad Poor Dad หนังสือตำนานระดับโลกนะคะ 15 แนวคิดเบื้องต้นที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างคลิปนี้แพรรินมาสรุปให้ฟังค่ะ
ข้อ 1 ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของคนเราคือความคิด เพราะว่าความคิดสามารถกำหนดชีวิตและก็การกระทำได้ ข้อ 2 จงทำงานเพื่อเรียนรู้อย่าทำงานเพื่อหาเงิน ข้อ 3 ถ้าคุณทำงานเพื่อเงินอำนาจของคุณจะอยู่ในมือของนายจ้าง แต่ถ้าคุณใช้เงินทำงานอำนาจของคุณจะอยู่ในมือของคุณ ข้อ 4 พ่อจนประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อสะสมเงิน สำหรับพ่อรวยใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุน ข้อ 5 การมีเงินมากๆไม่สำคัญเท่าการรู้จักวิธีรักษาเงินให้อยู่กับเรา ข้อ 6 คนจนเจอของที่อยากได้บอกว่าเราไม่มีเงินซื้อสำหรับคนรวยมักจะตั้งคำถามเวลาเจอของที่อยากได้ว่าเราจะซื้อมันได้อย่างไร ข้อ 7 คนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สิน ขณะที่คนทั่วไปสนใจแต่รายได้ ข้อ 8 ธุรกิจใดแก้ปัญหาผู้คนได้มากเท่าไหร่ ธุรกิจนั้นยิ่งร่ำรวย ข้อ 9 ถังแตกเป็นเรื่องของปัญหาชั่วคราว แต่ความจนเป็นเรื่องของปัญหาถาวร ข้อ 10 คนจนมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยมักคิดว่าฉันต้องทำอย่างไร ข้อ 11 นิสัยการใช้เงินจะสะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็นคนรวย คนชั้นกลาง หรือคนจน ข้อ 12 พ่อจนบอกว่าชาตินี้ไม่มีวันรวยแน่นอน แต่พ่อรวยบอกว่าคนรวยเขาไม่คิดแบบนั้นหรอก ข้อ 13 พ่อจนสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานบริษัทที่มั่นคง แต่พ่อรวยสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง ข้อ 14 ถ้าคุณอยากทำงานเพื่อเงินไปเรียนเอาที่โรงเรียน แต่ถ้าคุณอยากให้เงินทำงานให้คุณต้องเรียนจากชีวิตจริง ข้อ 15 พ่อจนสอนว่าการรักเงินเป็นบ่อกเกิดความชั่วร้าย พ่อรวยสอนว่าการขาดเงินเป็นบ่อกเกิดของความชั่วร้าย
ถ้าชอบสาระดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะคะให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหาที่ช่องของแพรลินนะคะ หรือว่าช่องสถาบันสอนอสังหา Future Developer Academy ค่ะ